การประกอบเครื่อง Cofrimell นะครับ ตัวนี้นะครับ ยางนะครับ ป้องกันน้ำรั่วนะครับ ให้ใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ใส่ ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ให้ใส่ตรงกลางตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะเข้าในรูพอดีเป๊ะ นี่นะครับ เสร็จนะครับ ก็สวมได้เลย ทางให้ดีเอาน้ำเย็นนะครับ หรือน้ำอะไรมันรูดๆนี้ก็ก่อนนะครับ มันจะได้ประกอบได้ง่ายมาก นี่มันจะหนืดนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันแห้งนะครับ ใส่ไปเลยครับ ให้ลงตรงตรงรูพอดีนะครับ เนี่ย มันจะลงตรงรูพอดีเป๊ะ เนี่ยแบบนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ตามด้วย ตัวนี้นะครับ ใบพัดปั่นนะครับ น้ำเย็นนะครับ บากบากตรงนี้นะครับ มันจะมีรูบากตรงนี้ นะครับ เวลาใส่ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้แล้วก็กดลง นะครับ นี่กดลงอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตัวครอบตัวครอบตัวนี้จะใส่ในรูนี้ นี่นะครับ แล้วตัวนี้ ตัวนี้จะมาครอบกับเหล็กนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วก็กดลง นี่นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ เหล็กจะโผล่นะครับ เราก็จะล็อก เหล็กนะครับ ล็อกไว้ แค่นี้เองนะครับ วิธีการประกอบเครื่อง มีแค่นี้เองนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตัวนี้ต่อนะครับ ให้สังเกตตัวนี้ นี่นะครับ วิธีการเปิด เปิดเครื่องนะครับ สวิตช์เมน ถ้าไม่เปิดตัวนี้เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ต้องเปิดตัวนี้ ตัวนี้คือใบพัดหมุน นะครับ ใบพัดจะหมุน น้ำก็จะพุ่งตรงนี้นะครับ